ไม่รู้แล้ว
มีไว้จากงานไง
อ้าวใครอยากเล่นต่อไหม
ไม่เอา
ใส่อีกเหรอ
ใส่เพิ่ม
แลกอีกเหรอสองพัน
ใบละพัน
โอ้
โอ้
ไม่
เก็บให้หยกไปเถอะ
เก็บเถอะเก็บเถอะ
ให้มันไปดูแลลูกเนี่ย
ความจริงไม่น่ารู้
เหลือสี่ใบ ใบที่สี่คนที่ถูกคัดออก คุณนม
หมดแล้ว
เหลือหยกหยก
อีหยกอีหยอก
ถ้าสองแผ่นสุดท้ายเป็นหยกนี่แบบ
อ่ะสองใบ
แม่เค้ก
กูเกลียดมันไปหานมมัน
เหลือสองเหลือกี่ใบอ่ะ
ตอนนี้นี่ใบที่สาม
เหลืออีกสองใบค่ะ
ก็คือ
หยก
ยกคัดออก
เหลือคนละใบยังเหลือคนยกคนละใบ
มึงเหมือนนางงามจักรวาลที่เรานอนลงมา
กูว่าอีเค้กได้เค้กมาแรง
เหลือสองใบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บขออัดวิดีโอหน่อยปะ
ใบละพันเอาเพิ่มไหม
เอาดิ
เฮ้ย เฮ้ยพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
เอาอะพี่เอาอะ
เฮ้ยพี่หนุ่ม
ใบละพัน
พี่หนุ่มต้องออกมาพวกเราแล้ว
รอบสุดท้ายใบละพัน
สามใบเราชื่อพี่หนุ่มสามดวงนะเว้ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดก่อน
เฮ้ย
ฮะ
สามเอาเว้ย
ใบละ
เดี๋ยวนะใบละพันนะ
เออ
เออ
เอาก็กูอยากเห็นคนจะลงบ้างใครจะลงไหม
ตอนนี้ตอนนี้คือเหลือชื่อใครอะใครอะ
เหลือหยกกับ
หนึ่งใบ
ยังไม่รู้อาจจะนับไปหมดก็ได้
ใบละพันห้ามติด
รอบสุดท้ายแล้วนะ
หนึ่งคนหนึ่งชื่อเท่านั้น
ก็ใช่ไง
อ่ะ
เออ
เขาหัวกันอยู่
มีใครจะลงไหมอีกอันนี้ลงเหรอ
ของพี่หนุ่ม
อย่างน้อยอ่ะ
ยังเหลือกระดาษอยู่บ้างไหม
พี่หนุ่มก็เอาใบ
มึงเออพี่หนุ่มหาย
ไม่รู้
เออ
เอา
อ่ะพี่หนุ่มนี่พี่หนุ่ม
สี่ตู้สอง
อะไรเหรอชื่อพี่หนุ่มออกเหรอ
ไม่ใช่
สี่ตู้สองชนะอยู่แล้ว
อันนี้มีชื่อกูอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่หนุ่มแล้วถ้ามันไม่ชนะคือเหี้ยมากอ่ะ
ก็แพ้ไป
เออ
อย่างน้อยก็ได้พันหนึ่งแล้ว
อะไร อันนี้หัวสี่เลย
ตอนแรกเอาไว้นี่สี่
กูไม่ยอมให้อีเค้กอีกหยุดได้
เออ
นี่คือมึงหมด
กูบอกไว้เลย
อ่ะชื่อกูอันนี้ชื่อกู
มึงอ่านสี่ได้ไหมวะ
เรื่อง
อะไรขนาดนั้น
รอบสุดท้ายไม่มีแล้วนะ
อาไปก็มีไปก็ได้
เอาไงใกล้เวลาสุดท้าย
เอาแล้วก่อนปิดบอร์ด
มาดีดอก
นับโชว์ก่อน
ไม่ไต่
หนึ่งสองสามสี่
ราศีคนรวยแล้วเรา
เฮ้ยมึงกระจายความเสี่ยงในการนั่งมึงอย่าอย่านั่งด้วยกัน
เราร่วมงาน
ทั้งหมดอีดอก
ไม่เกี่ยวปะวะ
กระจาย
ปวดหัว
ใครใครที่หมดสิทธิ์
เดี๋ยวกูปล่อยเค้กไว้
มูลค่าสองหมื่นสี่ตอนนี้
เอาคนที่หมดสิทธิ์จับจ้า
อ๋อ
เย้ย
ออกค่ะ
ไอ้แต้วมึง
ยก
ที่ตัดน้องมึง
ยกแน่เลยเนี่ย
หยกอี
ยกยก
หยก
ยกยก
อีดอกเลยสามสุดท้าย
ไม่ หุ้นด้วยเลย
เอาพี่หนุ่ม
พี่ราศีคนรวยนะ
อีกิ๊บกูถีบมึงเลยสแตนบายถีบมึง
เอาอันที่พับเยอะ
อ้าวจริงดิ
เอออย่าสิ
ผู้ที่ถูกคัดออกคือ
เออ มึงแอบหลังเค้กทำไมวะ
คือ
หยก
ๆ ตาย
ถีบดิถีบถีบเลย
เหลือสองพี่หนุ่มเราจะไม่มีดวงจริงเหรอวะ เราสู้มันไม่ได้เลยเหรอวะ
ๆ น้องเขาจะมีลูก
ไม่ได้
อันเนี้ยเป็นของแกงพวกมึงแน่เป็นกระดาษอีกอันไหม
ผู้ที่ถูกคัดออกคือ
ตาย
หมดแล้วพันหนึ่ง
อีกอาทีมึงตั้งใจใช่ไหมเดี๋ยวกูถีบ
ตั้งใจ
ไม่ได้มองด้วย
ไม่ได้แล้วแน่
ที่อยู่เลย
เจ้าชายเจ้าชาย
หนุ่ม
ไม่มึงก็ต้องมีชื่อกูดิ
ไม่มันใส่ชื่อต่ายไปสองอัน
ใช่ใช่
มีคน
แต่ว่ามึงหารกันไง
อ้าวตอนนี้เหลือ
แรงมาก
สองใบ
เหลือแค่สองใบให้เลือก
เฮียอะไรเนี่ย
คนที่จะได้ให้โหวตให้โหวต
เขามาแล้วอ่ะ
ให้มันไป
เหี้ยไม่ได้ไม่เอาหยิบเลยหยิบ
เอาไง
อ้าวให้โหวตใบที่พี่เลือกหรือที่พี่ทีเลือก
เอาไง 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 เอายังไง เนี่ยกูมีสี่เสียงนะเออ กูมีสี่เสียงนี่ออก
เอาเร็วก่อนพี่หยิบ
เฮ้ย
เอานี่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 ตอนนี้เหลือสองใบใช่ไหม หยิบขึ้นมาคือคนที่ได้เลย
เออ
ใส่เพิ่มไหมชื่อละสองพัน
เหลือแล้ว
เอาไงหยก
สองพันสองพัน
เอาแล้วตกลงเลย
เฮ้ย
เอาเหลือเลยแล้ว
ไม่เอา เปิดเปิดแล้วนะ
ชื่อละสองพันแต่ว่าหยิบแล้วได้เลยนะ
เออไม่คัดออกแล้วไม่คัดออกแล้ว
ถีบมันได้พันหนึ่งแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเค้ก
ได้สองพัน
เฮ้ยพี่
เอาให้ไม่ต้องเหลือเลยเลย
พี่หนุ่ม
อ้าว
เอาไอ้มึงได้
เกลียดเกลียดสลักใหม่แล้วแม่แบบเอาใหม่เลย
เออ
ใบใบ
เฮ้ยมึงเอาเปล่า
กี่ใบคะกี่ใบคะ
หนึ่งใบไง
ก็คือสมมตินะ
ได้เลยอะ
ช่างแม่ไม่ดอกตามตามก็ได้ที่เราอยู่
เออ มึงเราก็มีสองสิบไง
เออ
ไม่เป็นไรเงินเข้าทางอื่น
มา
การพนัน
มา
การพนัน
พวกกู
เขียนใหม่เขียนใหม่
สองใบ
สี่พันเลยเหรอ
เอาปากกามาในเมื่อมันต้องจับออกก็ต้องจับออกได้พวกกูต่อเออ
รอบนี้จับจับแล้วได้เลย
ได้เลย
เอาไป
กูว่าเค้กได้ว่ะรอบเนี้ย
มึง
อีดอก
เอออีกูถีบ
ไม่ดวงมันมาแรงมาก
เงินสดหมื่นเจ็ด
อันนี้มีสองใบ
กระทองอีกห้าสิบตังค์
ใบเดียวใบเดียว เอามีสองใบ
คนละหมื่นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกอดกันแบบมงได้ปะ
มูลค่าเท่าไหร่สอง
สามหมื่น
เราลงทุนกันหมื่นสอง
อีกคนมือสอง
เราสี่คนหมื่นสอง
เนี่ยเอาสี่คนมาหาเพื่อนอะสองแล้วเนี่ย
คุ้มไหมวะ
เอามา
คุ้มไหมวะ
ไม่คุ้มเลยเนี่ย
ยังสู้ดวงน้องไม่ได้เลย
มืออาชีพเลยตอนนี้มือมืออาชีพ
ไม่คนนั้นแก่
ให้คนเป็นกลางที่สุดปังเป็นคนจับ
เออ
ไอ้ตาย.